อุโบสถหลังนี้เพียรสร้างมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ใช้เวลาถึง สิบแปด ปีจึงสำเร็จ ด้วยแนวความคิดของพระครูโพธิสังวรคุณ เจ้าวาดวัดนาโพ บ้านนาโพ อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร โดยอุโบสถตั้งอยู่บนเขาพระสุเมรุ เปรียบเสมือนอยู่บนสวงสวรรค์ ให้เกิดความสุขความสบายใจ จิตรกรรมปูนปั้นนูนที่ฝาผนังด้านนอกอุโบสถสวยงาม มีความหมายแฝงไว้ด้วยคติสอนใจ อีกทั้งประติมากรรมสัตว์ป่าหิมพานต์รอบๆอุโบสถ อิทธิพลของสัตว์ป่าหิมพานต์ จะมีปรากฏในตรากระทรวงทบวงกรมต่างๆของไทย เช่นคชสีห์ เป็นตรากระทรวงกลาโหม หรือราชสีห์เป็นตรากระทรวงมหาดไทย และพญาครุฑเป็นตราแผ่นดินเป็นต้น นอกจากนั้นยังมีอิทธิพลต่อศาสตร์ด้านพระเวทวิทยาคม เกจิอาจารย์โบราณมักนำรูปสัตว์ป่าหิมพานต์ มาสร้างเป็นรูปยันต์ ทำการลงอักขระคาถาต่างๆและยังปรากฏภาพสัตว์ป่าหิมพานต์อยู่ตามโบสถ์วิหารในวัดต่างๆอีกด้วย
คิดว่าพระอุโบสถเนี่ยก็เปรียบเสมือนสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่ง อาตมาก็เปรียบเสมือนว่าเป็นสูงสวรรค์ซึ่งใน ตำนานในของเขาพระสุเมรุเนี่ยสูงสวรรค์เนี่ย ซึ่งจะต้องมีประกอบสัปปายพานฉะนั้น แนวความคิดที่ว่า อุโบสถหลังเนี้ยทำเพื่อให้เกิดเปรียบเสมือนเมื่อใครได้เข้ามาแล้ว เปรียบเสมือนอยู่บนสูงสวรรค์ให้เกิดความสุขเข้ามาแล้วเกิดความสบายใจ เห็นเห็นสิ่งต่างๆในรอบอุโบสถเราแล้วก็เกิดความวิจิตรพิสดาร แล้วก็ไม่เหมือนที่อื่น การสร้างตรงนี้ นะเรียกว่าสร้างมาเพื่อที่จะ ให้ เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแก่พุทธศาสนิกชนทั่วไป เพราะว่าอุโบสถเนี่ยเป็นหัวใจของ ของวัดวาเป็นสิ่งสำคัญ วัดใดที่มีอุโบสถแล้วถือว่าวัดนั้น สมบูรณ์ถูกต้องตาม พระบรมราชานุญาตทุกอย่างเพราะว่าต้องมีพระสงฆ์ทำสังฆกรรม นะแล้วก็มีการสวดถอดสวดถอนสวดยัดแล้วสวดพัทธสีมาทักลูกนิมิตต่างๆจึงจะทำให้ อุโบสถหลังนี้สมบูรณ์เกิดขึ้นได้ นะฉะนั้นอุโบสถหลังนี้นะก็ได้วางศิลาฤกษ์เมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด ฉะนั้นระยะเวลาในการสร้างอุโบสถหลังนี้ใช้เวลาทั้งหมด สิบแปด ปี ซึ่งวัดนาโพนี้นะอาตมาเองก็มี วัตถุประสงค์ที่จะสร้างวัดให้เกิดความพัฒนาทางด้านศาสนวัตถุและศาสนบุคคลยิ่งจำเป็นอย่างยิ่งในอุโบสถหลังนี้จะสร้างศาสนบุคคลโดยเฉพาะการมีอุโบสถหลังนี้เพื่อที่จะให้บุตรชายที่เข้ามาบวชแล้วได้เรียนรู้พระธรรมวินัยตลอดศึกษาวิชาธรรมะเพื่อพัฒนาจิตใจให้ไปพัฒนาสังคมสู่ต่อไป อุโบสถหลังนี้ก็จะประกอบด้วย รายวิจิตรพิสดารเป็นสไปพานทั้งหมดซึ่งไม่ว่าจะเป็นคันทวยก็จะเป็นสไตพานตลอดทั้งเสา หน้าต่างอุโบสถหรือหน้าบันก็แล้วแต่ ลวดลายในอุโบสถหลังนี้เป็นปูนปั้นสดล้วนแต่มีความหมาย ทุกช่องมีความหมายหมดทุกเสามีความหมายหมดโดยเฉพาะประตาประตูหน้าต่างนั้นก็จะเอามาแนวส่วนของพระกลางมั่งเนื่องจากว่า ลง ลงลายรดน้ำลงรักปิดทองเพราะว่าอีสานโดยทั่วไปนั้นจะแกะสลักไม้ทั่วๆไป และอีกอย่างหนึ่งจุดเด่นของวันนี้คือมีพญานาค พญานาคทั้งสี่ตระกูลรวมทั้งพญานาคที่เรา ชาวอีสานลุ่มแม่น้ำโขงมีความเชื่อความศรัทธาใน องค์พ่อศรีสุโธแม่ย่าศรีปทุมมานาคีนาคาทั้ง ใต้สิบสี่ บาดาลทั้งหมด
วัดนาโพ อำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนคร นอกจากมีอุโบสถที่สวยงามแล้ว ยังมีโครงการจัดสร้างโรงเรียนสอนพุทธศาสนาวันอาทิตย์ เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนมีคุณธรรมรักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นับเป็นวัดที่น่าเลื่อมใสศรัทธาอีกวัดหนึ่งของอำเภอกุสุมาลย์จังหวัดสกลนครที่เราทุกคนต้องร่วมกันอนุรักษ์สืบสานให้คงอยู่สืบไป
D J Erwin.